หลังจากที่แอดได้ทำเรื่องราวของการซึ่งเขานำคนไปปล่อยบนเกาะร้างเกาะหนึ่งได้ฆ่ากันตายราวกับ Battle Royale กันไปแล้วนะครับผม มันก็ได้มีแฟนๆกลุ่มหนึ่งนะครับได้ขอให้แอดทำเรื่องราวของ Gunkanjima หรือว่าเกาะเรือรบที่ว่ามันเป็นเกาะร้างอีกแห่งที่ก็สุดโหดของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยพอเราได้ยินชื่อเกาะนี้มาใช่ไหมแล้วก็คุ้นๆว่ามันไม่ได้ร้างไปเพราะมีความโหดร้ายอะไรกันไม่ใช่เหรอมันก็เป็นแบบเกาะที่เคยเป็นเมืองอุตสาหกรรมมาก่อนแล้วพออุตสาหกรรมไม่รุ่งเรืองเขาก็ทิ้งเกาะไปนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ครับผมพอเราได้ลองศึกษาลงไปดูในประวัติของเกาะนี้นะก็โอ้โหเฮ้ มันมีเรื่องอะไรอยู่อย่างมากที่แบบสื่อหลักๆเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงกันเลยนะครับหรือเอาจริงๆจะบอกว่าประเทศญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าของเกาะนี้เนี่ย เขาก็ไม่อยากให้คุณรู้อยู่เพียบคือเขาจะพยายามปิดเรื่องราวนี้กันให้มิดกันเลยซึ่งแบบแล้วเรื่องราวดักๆของเกาะเนี่ยมันคืออะไรทำไมรัฐบาลญี่ปุ่นถึงไม่อยากให้คุณรู้นะครับผมเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้หรือว่ารายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆบ้างจังไรบ้างที่จะมาเล่ากันให้ฟังแทบทุกวันเวลา 2 ทุ่มกันเลยนะครับ โดยไอ้เจ้าเกาะ Gunkanjima นี่นะครับถ้าหากใครยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะเป็นเกาะเล็กๆอันนึงนะครับซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลมากจากเมืองนางาซากิหรือว่าเมืองที่เคยโดนอเมริกาเอาบอมนิวเคลียร์มาทิ้งในสงครามโลกครั้งที่2นั่นแหละครับนั่นน่ะตรงนั้นนะครับถ้าหากเพื่อนๆลองไป search แผนที่ใน Google ดูแล้วก็ซูมลงไปยังตรงทะเลหน่อยเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นกับหมู่เกาะเล็กๆกันอยู่เยอะเลยนะครับซึ่งบางเกาะเนี่ยก็จะเป็นเกาะร้างบ้างที่แบบไม่มีคนขึ้นไปอยู่จริงๆเลยหากแต่ว่าไอ้เกาะ Gunkanjima เนี่ยมันก็จะเป็นเกาะที่แบบมีบ้านเมืองเนี่ยอัดกันอยู่เพียบนะครับคือมีตึกราบ้านช่องอัดกันยังแบบสลัมคลองเตยอ่ะแต่ว่าบนเกาะนั้นเนี่ยมันกลับร้างครับร้างไม่มีใครอยู่เลยจนกระทั่งมันมีเรื่องล่ำลือของผีอะไรต่างๆที่มันขึ้นมาสิงมาเฮี้ยนกันบนเกาะจนกระทั่งไม่มีใครได้กล้าขึ้นไปบนเกาะเลยนะครับแต่ถึงแม้มันจะมีเรื่องราวแบบผีสางอะไรก็ตามแต่ก็แน่นอนครับว่ามันต้องมีแบบพวกผู้คนอะไรเนี่ยเขาได้ขึ้นไปบนเกาะกันอยู่เพื่อจะไปหาเรื่องราวน่ากลัวหรือว่าไปถ่าย Google Map อะไรกันนะครับเพราะว่าใน Google ถ้าหากเราลองดู Street View ในเกาะนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเลื่อนกล้องไปดูกันได้ด้วยนะ ว่าแต่แบบ แล้วทำไมกันล่ะทำไมกันมันถึงไม่มีใครอยู่บนเกาะนี้กันเลยนะครับเราก็มาฟังกับประวัติศาสตร์ของเกาะนี้กันเลยดีกว่าที่มันก็ได้ซ่อนทั้งเรื่องราวความสลดแล้วก็ความขัดแย้งของประเทศอะไรที่มันยังกินเวลากันมาอยู่จนถึงทุกวันนี้กันเลยนะครับผม ก็คือย้อนกลับไปเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วก็คือตั้งแต่สมัยปี 1897 หรือว่าในสมัยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเพิ่งโดนอเมริกามาบังคับให้เปิดประเทศใหม่ๆนะก็คือญี่ปุ่นเนี่ยแต่ก่อนเขาจะเป็นเกาะที่แบบขับไล่คนต่างชาติอั่งม้อชาวคริสต์อะไรออกไปหมดนะแล้วก็ปิดประเทศกันอยู่100 ปีนะครับโดยที่คิดว่าตนเองเจ๋งสุดไม่อยากให้พวกฝรั่งอะไรเข้ามาทำให้วัฒนธรรมตัวเองได้เสื่อมเสียนะครับกระทั่งอเมริกาเนี่ยก็ได้มาบังคับให้ญี่ปุ่นได้เปิดประเทศขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็เป็นตอนนั้นแหละที่มันได้ทำให้ญี่ปุ่นนะครับถึงกับตาสว่างขึ้นมาเลยเว้ยเฮ้ยเขาไม่ได้เจ๋งจริงนี่ว่ะคือนอกจากที่อเมริกาเขาจะใช้เรือรบมีปืนใหญ่อะไรทันสมัยมาสู้กับญี่ปุ่นที่แบบยังถือดาบซามูไรกันอยู่เลยอะอเมริกาพวกนั้นนะครับก็ยังมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆมากมายอีกที่ญี่ปุ่นก็เริ่มคิดแล้วว่าถ้าหากประเทศเขาเองเนี่ยไม่รีบพัฒนาตนเองให้มันได้ตามพวกตะวันตกอะไรกันได้นะญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องโดนต่างชาติย่ำยีไปตลอดอย่างแน่นอนเลยนั่นแหละครับญี่ปุ่นในยุคหลังจากนั้นมาก็เลยเริ่มปรับเปลี่ยนประเทศตนเองนะครับให้เปลี่ยนจากประเทศที่เป็นเกษตรกรรมปลูกข้าวปลูกนาอย่างเดียวนะมาเป็นประเทศที่ทำอุตสาหกรรมหนักครับมาผลิตของใช้อะไรแล้วก็ส่งออกขายกันทำให้ตอนนั้นเนี่ยมันก็เกิดการบูมขึ้นมาของทั้งทางโรงงานแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานในประเทศญี่ปุ่นอยู่เยอะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกรถไฟเอ่ยเรือเดินสมุทรอะไรเอ่ยที่แบบได้ผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วเหลือเชื่อนะครับผมหากแต่ว่าเมื่อมันมีรถราหรือเรืออะไรพวกนี้มันได้ขึ้นมาเนี่ย ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้พลังงานในการมาขับเคลื่อนสิ่งของเหล่านั้นด้วยใช่ไหมครับผมซึ่งหนึ่งในพลังงานที่เขาฮิตฮิตแล้วก็ใช้กันมากในยุคนั้นเลยก็คือปี 1800 กว่าๆเนี่ยนะ มันก็คือพลังงานถ่านหินนั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มที่จะเปิดเหมืองขุดถ่านหินต่างๆและควบคู่ไปกับการพัฒนาประเทศด้วยนะครับแล้วก็เผอิญว่าไอ้ทรัพยากรถ่านหินส่วนหนึ่งที่ญี่ปุ่นได้มีเนี่ยมันได้ถูกค้นพบในแถบใต้ก้นทะเลลึกนะครับซึ่งหนึ่งในโซนนั้นเนี่ยก็คือบริเวณเกาะ Gunkanjima นี่แหละครับผมหรือว่าเกาะกุนกันนะครับคือคำว่าไอจิมะหรือว่าชิมะของญี่ปุ่นเนี่ยมันแปลว่าเกาะแล้วนะแอก็ไม่รู้จะพูดว่าเกาะเกาะซ้ำกันทำไมเอาเรียกว่าเกาะ Gunkanjima เหมือนเดิมนี่แหละเป็นที่รู้ๆกันก็เลยทำให้เจ้าของเกาะ Gunkanjima ในตอนนั้นนะครับเขาก็ได้พัฒนาเกาะเนี่ยจากที่มันเป็นเกาะร้างๆกากๆอันนึงนะครับให้มันได้กลายเป็นเกาะในการขุดเหมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของในยุคนั้นเลยแหละครับผมโดยไอ้เจ้าของเกาะที่ได้ไปซื้อเกาะนั้นมาเปิดเป็นเกาะขุดเหมืองถ่านหินนะครับมันก็คือบริษัทที่มีชื่อว่ามิซูบิชินั่นเองนะครับผมใช่ครับไอ้มิซูบิชิที่เราได้เห็นกันแบบเป็นสีแดงๆสามแฉกอะไรในทุกวันนี้บริษัทเดียวกันเลยครับผม ซึ่งเอาจริงๆแล้วมิตซูบิชิเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขึ้นชื่อแค่เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างที่เราได้รู้จักกันในทุกวันนี้นะแต่ย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยมิตซูบิชิเขาเป็นบริษัทที่ทำอะไรหลายอย่างมากเลยนะครับผมรวมถึงธุรกิจที่มันได้เกี่ยวข้องกับการทำสงครามด้วยนะจนทำให้มิตซูบิชิเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนญี่ปุ่นในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2ก็เลยที่แบบไอ้เรื่อง dark ๆอันนี้เดี๋ยวมีเวลาและอาจจะเอามาเล่ากันในวันหลังกันแล้วกันนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรากลับเข้ามาในเรื่องของเกาะ Gunkanjima นี้ก่อนครับผมที่ในตอนแรกๆซึ่งทางมิตซูบิชิเนี่ยเขาได้ไปซื้อ Gunkanjima มานะครับเขาก็มาซื้อมาไว้ทั้งเกาะเลยแล้วก็เปลี่ยนให้เกาะเกาะนี้นะครับเป็นเกาะที่ใช้ในการขุดเหมืองถ่านหินแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับคือว่ากันว่าแค่ภายในไม่กี่สิบปีเท่านั้นน่ะไอ้เกาะแห่งนี้ก็ได้ขุดถ่านหินจากแค่ไม่กี่แสนตันนะครับได้ขึ้นไปเป็นระดับ10 ล้านตันได้คือมันเยอะมากนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่เห็นภาพว่าไอ้10 ล้านตันเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะแอดก็ขอเปรียบเทียบภาพให้เห็นอย่างนี้แล้วกันก็คือเพื่อนๆรู้จักปลาวาฬสีฟ้าไหมครับที่ว่ากันว่าเป็นปลาวาฬที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ เขาก็ว่ากันว่าไอ้ปลาวาฬนั้นนะขนาดมันใหญ่ที่สุดในโลกนะมันยังมีน้ำหนักเพียงแค่แบบ 80 ถึง 100 ตันเท่านั้นเองนะนั่นแหละเราก็ลองเอาไปเทียบดูสิว่าไอ้10 ล้านตันที่เขาขุดขึ้นมาได้เนี่ยมันจะเท่ากับปลาวาฬสีฟ้ากันสักกี่ตัวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าพอธุรกิจขุดถ่านหินมันได้บูมขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ไอ้จำนวนคนงานที่เขาต้องใช้ในการจะไปขุดเหมืองถ่านหินนะครับมันก็ต้องมีเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับผมก็เลยทำให้ทางมิตซูบิชิเนี่ยต้องไปเกณฑ์คนมาขึ้นยังเกาะนั้นอยู่เยอะเลยจนทำให้สภาพในเกาะนี้เนี่ยมันได้เติบโตกันไปอย่างน่ากลัวมากอ่ะคือจากตอนแรกๆที่เกาะมันร้างๆกากๆและมีบ้านคนงานอยู่แค่ไม่กี่บ้านแล้วก็แบบมีโรงขุดเหมืองอยู่แค่ไม่กี่โรงใช่ไหมครับในเวลาต่อมาพอมันมีคนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็ได้เริ่มสร้างที่อยู่อาศัยให้มันแบบแน่นแออัดกันเหมือนสลัมคลองเตยก็ไม่ปานเพียงแค่ภายในเวลาไม่กี่ทศวรรษนะครับผมแล้วแค่นั้นมันยังไม่พอนะคือด้วยความที่เกาะมันเล็กมากไอ้ตอนแรกๆอ่ะเขาก็เลยมีความคิดที่จะขยายเกาะขึ้นไปนะครับซึ่งถามว่าเขาจะขยายได้ยังไงล่ะทางบริษัทมิตซูบิชินะครับก็ได้มีนโยบายให้ไปนำเอาตะกรันหรือว่าไอ้กากที่เขาได้มาจากการขุดเหมืองถ่านหินเนี่ยมาใช้ประโยชน์เพิ่มเติมครับก็คือเอากากเหล่านี้เนี่ยแหละไปถมเป็นดินรอบๆเกาะให้มันได้ใหญ่ขึ้นไปอีกใหญ่ขึ้นไปอีกจนกระทั่งสภาพของเกาะเนี่ยมันได้มีขนาดกว้างเท่ากับที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้เนี่ยแหละและนอกจากนั้นเองนะครับเขาก็ยังได้มีการสั่งให้สร้างกำแพงคอนกรีตนะแบบล้อมรอบเกาะเอาไว้แบบเพียบเลยนะครับเพื่อจะทำให้สภาพของเกาะเนี่ยมันแข็งแกร่งสามารถต้านลมทะเลต้านลมพายุอะไรก็ได้นานาก็ว่ากันไปนะครับผมและนั่นแหละเขาก็ได้เปลี่ยนสภาพของเกาะนี้นะครับให้เป็นเกาะสำหรับเอาไว้ขุดถ่านหินอย่างไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยนะครับผมซึ่งไอ้ไม่หวั่นไม่ไหวที่แอดว่านี่มันคือไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆนะเนื่องจากว่าทางบริษัทนะครับเขาต้องการใช้เนื้อที่ทุกอนูมิลลิเมตรของเกาะ มันเป็นเนื้อที่ที่เอาไว้สำหรับการขุดถ่านหินโดยเฉพาะอ่ะจะไม่ได้มีการเพาะปลูกอะไรกันบนเกาะเป็นอาหารให้คนบนเกาะได้กินเลยนะทุกตารางนิ้วเนี่ยมันจะถูกใช้เป็นถ้าไม่บ้านคนงานก็จะเป็นโรงเรียนให้กับลูกๆของพนักงานได้เข้าไปอยู่เป็นโรงพยาบาลสำหรับพนักงานบนเกาะหรือมีแม้กระทั่งสถานที่เล่นปาจิงโกะให้หย่อนใจสำหรับพวกพนักงานขุดเหมืองนะครับผมซึ่งไอ้ปาจิงโกะเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้มันจะเป็นเหมือนกับตู้เล่นการพนันของญี่ปุ่นนะครับและนั่นแหละครับพอมันจำเป็นจะต้องมีสถานที่แบบนี้ได้เยอะขึ้นมาใช่ไหมพวกเขาก็เริ่มสร้างตึกร้ายมาได้ซ้อนๆกันสูงขึ้นไปอีกจนทำให้ไปไปมามาสภาพของตัวเกาะนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนกับเกาะนักโทษอัลคาทรัสยังไงก็ไม่รู้ที่มันได้ที่ขังคุกนักโทษโหดๆนะครับผมแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขากลับไม่ได้มองอย่างนั้นนะแต่เขากลับมองว่าไอ้สภาพของเกาะที่มันมีบ้านเรือนแออัดแบบนี้นะมันจะเหมือนกับเรือรบมากกว่านะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เป็นสาเหตุที่มาของชื่อเล่นเกาะที่มีนามว่า Gunkanjima หรือว่าเกาะเรือรบนะครับที่แต่เดิมทีเนี่ยเจ้าเกาะเนี่ยเขามีชื่อว่า Hashima หรือถ้าจะแปลชื่อตรงๆก็แปลว่า เกาะแห่งสุดปลายขอบหรือเกาะสุดปลายอะไรประมาณนั้นนะแต่แอดว่าชื่อไม่เท่เท่าไหร่แอดก็เลยอยากจะเรียกเกาะนี้ว่า Gunkanjima ดีกว่านะครับหรือว่าเกาะเรือรบคือแบบความชอบส่วนตัวล้วนๆ แต่ สำหรับคนญี่ปุ่นที่เขามองว่าเจ้าเกาะนี้เนี่ยมันมีลักษณะเป็นเรือรบนะครับมันก็อาจจะไม่ใช่ว่าเขามองเกาะนี้มันได้เท่หรอกแต่ว่ามันอาจจะเกิดมาจากแรงบันดาลใจที่พวกญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ไปรับมาจากรอบๆเกาะ Gunkanjima ในยุคนั้นนะครับผมเนื่องจากว่าในยุคเดียวกันกับที่เกาะมันได้เริ่มขึ้นรูปมามีลักษณะคล้ายๆกับเรือรบแล้วเนี่ยไอ้ตรงบริเวณนั้นนะครับมันก็มีเรือรบญี่ปุ่นมาแล่นอยู่กันมากจริงๆเลยเนื่องจากว่ามันจะไปตรงกับระยะเวลาที่ญี่ปุ่นน่ะเขาเริ่มบ้าอำนาจอยากจะขยายดินแดนไปให้เยอะๆแล้วไง เนื่องจากว่านอกจากถ่านหินที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ในการพัฒนาประเทศอุตสาหกรรมของเขาให้มันเติบโตไปได้รวดเร็วใช่ไหม ญี่ปุ่นนะครับเขาก็ขาดทรัพยากรอื่นๆอีกเยอะมากเลยครับด้วยความที่เขาก็เป็นแค่ประเทศเกาะนะดังนั้นเองถามว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะทำอะไรล่ะ ญี่ปุ่นในตอนนั้นนะครับก็เลยมีไอเดียที่จะขยายอำนาจดินแดนตนเองออกไปให้ได้เป็นอาณาจักรญี่ปุ่นที่กว้างไกลนะครับผมญี่ปุ่นก็เลยเริ่มไปเปิดศึกกับพวกประเทศในแถบ ตะวันออกประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรประมาณนี้เป็นไล่ตีเกาหลีไล่ตีจีนไล่ลงมายังถึงด้านล่างนะครับให้มาเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นกันหมดเลยเพื่อที่พอประเทศเหล่านั้นเนี่ยได้เป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นกันแล้วใช่ไหมญี่ปุ่นเนี่ยก็จะไปสูบเอาทรัพยากรของชาติเหล่านั้นไม่ว่าจะต้นไม้อะไรเนี่ยกลับมาใช้กันในญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยยิ่งทำให้เจ้าไอ้เกาะ Gunkanjima เนี่ยได้มีความสำคัญมากขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะพอญี่ปุ่นเขาบ้าอำนาจอยากจะขยายดินแดนไปเยอะใช่ไหมมันก็ต้องเกิดการต่อสู้ต่อรบจนทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องเร่งผลิตอุปกรณ์รบไม่ว่าจะนาวาในน้ำจนกระทั่งเรือบินบนอากาศเลยใช่ไหมครับผมซึ่งนั่นแหละเมื่อมันได้ยิ่งสร้างแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ความต้องการในด้านพลังงานนะครับมันก็เยอะขึ้นยังไงล่ะซึ่งอย่างที่บอกพลังงานในยุคนั้นมันก็คือพลังงานถ่านหินใช่ไหม ไอ้เกาะ Gunkanjima ที่เป็นเกาะขุดถ่านหินนะครับก็เลยได้ถูกใช้งานให้ขุดเข้าไป drill baby drill ขุดแบบเยอะมากแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับเพื่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะได้เป็นชาติมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่กันนะครับผม แต่แล้วจุดจบแห่งความบ้าอำนาจของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงเราทุกคนนี้ก็คงจะรู้กันนะครับผมก็คือในเวลาต่อมาประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้โดนประเทศที่มองตนเองก็เป็นพ่อของโลกอย่างอเมริกานะครับก็จกเอานิวเคลียร์เนี่ยมาหย่อนยังญี่ปุ่นอยู่2หน่วยนะครับก็คือฮิโรชิมะ1หน่วยแล้วก็นางาซากิ1หน่วยทำให้ญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยก็ต้องอ่วมอวยระไทยแล้วก็ยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่2ไปนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆยังจำได้ไหมว่าในตอนแรกที่ได้เกริ่นเรื่องราวที่ตั้งของเกาะ Gunkanjima เนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับ มันก็อยู่ตรงใกล้ๆกับเมืองนางาซากิใช่ไหมที่ก็ได้โดนระเบิดนิวเคลียร์ไปพอดีเลย นั่นแหละครับผมในช่วงหลังจากที่บอมได้ไปลงนางาซากิไม่นานเนี่ยนะ มันก็มีคนงานต่างๆจากเกาะ Gunkanjima เนี่ยได้ถูกเกณฑ์ให้ไปช่วยในเมืองนางาซากินะครับคือไปทำความสะอาดอะไรกันไปจนกระทั่งได้จบสงครามโลกครั้งที่2ครับผมแต่ว่า ไอชะตาชีวิตของเกาะ Gunkanjima เนี่ยมันกลับไม่ได้จบลงไปด้วยกับสงครามโลกครั้งที่2ครับแต่กลับกันพอสงครามโลกครั้งที่2ได้จบลงไปเนี่ยเกาะ Gunkanjima อันนี้นะครับมันก็ยิ่งมีความสำคัญต่อญี่ปุ่นมากขึ้นอีกด้วยครับผมเพราะว่าพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ได้แบบตูมไปเรียบร้อยญี่ปุ่นได้บ้านเมืองอะไรพังกันใช่ไหมญี่ปุ่นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเร่งสร้างบ้านเมืองให้กลับมาเป็นสภาพดังเดิมได้อีกรอบนะครับผม พวกเขาเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องรีบขุดพวกถ่านหินเหล่านี้เข้ามาใช้กันให้มากขึ้นอีกนะครับจนกระทั่งว่ากันว่าไอ้เกาะ Gunkanjima เนี่ยมันจะมีบุญคุณต่อประเทศญี่ปุ่นอย่างมากเลยในการที่เขาสามารถฟื้นตัวกลับมาได้จากยุคสงครามนะอย่างรวดเร็วนะครับผม แล้วรอบนี้ที่ญี่ปุ่นได้ฟื้นตัวกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยญี่ปุ่นก็ไม่ได้กลับมายิ่งใหญ่ในทางการทหารแล้วนะแต่รอบนี้เนี่ยญี่ปุ่นได้กลับมาแบบในการเป็นพ่อค้าพ่อขายอย่าง 100% จริงๆหรือว่าในยุคที่ญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับโรงงานของโลกคือคล้ายๆกับเหมือนเซินเจิ้นในยุคก่อนที่จีนจะได้มาเป็นโรงงานของโลกนะครับผมเนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นนะครับเขาก็เป็นประเทศที่มีแรงงานถูกยังไงล่ะอเมริกาในตอนนั้นก็เลยมองว่าญี่ปุ่นน่ะมันน่าจะมาเป็นฐานการผลิตให้เขาได้เหมือนกับที่อเมริกาได้ใช้จีนผลิตของอย่างเยอะแยะในทุกวันนี้เนี่ยแหละครับญี่ปุ่นในตอนนั้นเองก็เลยได้ผลิตเทคโนโลยีต่างๆของอเมริกาอย่างมากมายก่อนที่ในเวลาต่อมาก็จะโดนก๊อปแล้วก็ไปพัฒนาต่อเป็นแบรนด์อะไรของญี่ปุ่นกันเยอะแยะนะซึ่งไอ้แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันดังๆของญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยแหละและไอ้เกาะ Gunkanjima ซึ่งเป็นตัวส่งเสริมโรงงานผลิตเนี่ยนะก็ทำงานอยู่อย่างเรื่อยไปครับจนว่ากันว่าช่วงที่ได้พีคที่สุดของเกาะ Gunkanjima เนี่ยนะมันก็มีผู้คนน่ะได้ลงไปอัดแน่นกันอยู่ในเกาะนั้นน่ะมากถึง 5,259 คนกันเลยนะครับคือแบบไม่รู้ว่ามันเข้าไปยัดกันได้ยังไงนะคือถ้าหากเพื่อนๆลองไปเสิร์ชภาพเกาะนั้นดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเกาะมันแบบเล็กมากเลยนะครับผม แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับผม เมื่อมาถึงจุดพีคเนี่ยเจ้าเกาะนี้นะครับก็ได้เริ่มมาสู่จุดขาลงละ เนื่องด้วยว่าสักประมาณช่วงยุค 50 หรือว่าช่วง rock and roll ก่อนยุคฮิปปี้เนี่ยนะ ความจำเป็นในการต้องการใช้พลังงานของถ่านหินน่ะมันก็ได้ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับผมเนื่องจากว่าในช่วงนั้นเองเนี่ยมันก็ได้มีพลังงานตัวใหม่ที่เป็นพลังงานทดแทนพระเอกขึ้นมาซึ่งก็มีนามว่าน้ำมันดิบนั่นเองนะครับผมนั่นแหละครับเมื่อน้ำมันมันได้เริ่มขึ้นมามีความนิยมเนี่ยไอการใช้ถ่านหินก็เริ่มลดลงลดลงอยู่เรื่อยๆนะครับผมบวกกับว่าด้วยความที่ถ่านหินมันก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติต้องขุดขึ้นมาใช่ไหมมันก็สักวันก็ต้องมีวันหมดแล้วนะครับผมไอ้เหมือง Gunkanjima ที่ได้โดนแบบทะลวงไส้ทะลวงพุงมายาวนานกว่าเกือบ100 ปีเนี่ยก็เหมือนจะเริ่มแห้งเหือดกันลงแล้วครับและนั่นแหละมันก็เลยได้นำมาสู่การปิดตัวลงของเกาะ Gunkanjima ในยุค 70 นะครับแล้วก็เป็นการปิดที่แบบรวดเร็วมากนะคือตอนนั้นเหมือนกับทางบริษัทมิซูบิชินะ เขาจะประกาศปิดเกาะแล้วก็ให้คนในเกาะได้ขนย้ายเครื่องเรือนเครื่องบ้านอะไรออกจากเกาะให้หมดภายใน3 เดือนนะครับและหลังจากนั้นเกาะ Gunkanjima เนี่ยก็ได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้อยู่นานอย่างมากเลยคือนานจนกระทั่งมันได้มีเรื่องเล่าของผีผีสางๆได้เกิดขึ้นมาบนเกาะเนี่ยหรือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนบ้านเราก็น่าจะเคยไปถ่ายทำภาพยนตร์อะไรเรื่องผีเกี่ยวกับบนเกาะนี้มาก่อนด้วยนะ ก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับไอ้เจ้าเกาะแห่งนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกญี่ปุ่นน่ะเปลี่ยนให้ไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับคือญี่ปุ่นเนี่ยได้พยายามเข้าไปสร้างถนนอะไรกันเพื่อไปดูแบบประวัติศาสตร์ในเกาะนั้นหลังจากนั้นญี่ปุ่นก็พยายามอย่างมากเลยที่จะเอาไอ้เกาะ Gunkanjima เนี่ยนะครับไปเข้าทะเบียนกับทางยูเนสโกหรือว่าองค์กรการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะครับเพื่อที่แบบญี่ปุ่นเนี่ยจะเปลี่ยนให้สถานที่แห่งนี้ครับเป็นตัวทำเงินทำตังในยุคใหม่ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมคือพอไอสถานที่ไหนมันได้ไปลงทะเบียนเป็นมรดกแห่งโลกแล้วใช่ไหมมันก็แน่นอนครับว่ามันจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวสถานที่กันนั้นอย่างเยอะมากเลยแล้วญี่ปุ่นก็จะสามารถกอบโกยตังอะไรกันได้นะ แต่ทว่า ในเวลาต่อมาเนี่ยการที่ญี่ปุ่นจะนำเอาไอสถานที่เนี่ยได้ขึ้นไปจดทะเบียนยูเนสโกนะครับมันก็ได้โดนเตะตัดขาไว้จาก3ประเทศนะครับผมนั่นก็คือทั้งพี่จีนแล้วก็เดอะเกาหลีทั้งสองเลยครับก็คือคิมแลนด์แล้วก็ซัมซุงแลนด์นะที่พวกเขาเนี่ยก็ได้คัดค้านหลังชนฝาเลยว่ายูเนสโกอย่าไปรับเอาไอ้เกาะนี้เนี่ยมาเป็นมรดกแห่งโลกเด็ดขาดเลยนะซึ่งแบบเอาแล้วทำไมไอ้ 2-3 ประเทศนั้นอยู่ๆมันถึงได้งี่เง่าขึ้นมาได้ล่ะคือมันอิจฉาเลยไงที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะได้มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เพื่อจะมาสร้างตังค์ให้กับทางญี่ปุ่นนะครับ เราก็ต้องบอกว่าเรื่องราวมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมเพราะว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องที่แอดได้เล่ากันไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันยังมีอะไรที่ได้แฝงซึ่งเขาไม่ได้บอกอยู่ซึ่งไอ้ส่วนใหญ่เรื่องที่ได้ยินมาเมื่อกี้มันจะเป็นเรื่องที่เขาพูดกันในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันคือเรื่องที่ญี่ปุ่นนะครับเขาไม่อยากให้เราได้รู้นั่นเอง ก็คือเขาไม่ได้โกหกนะครับแค่เขาบอกไม่หมดนั่นก็คือเพื่อนๆยังจำได้ไหมครับผมในช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นมาได้เกิดสงครามกับต่างแดนจนกระทั่งเขาเนี่ยต้องมีการเกณฑ์คนในญี่ปุ่นไปรบกันเยอะเลยนะครับผมซึ่งหนึ่งในกลุ่มคนที่ถูกเกณฑ์ไปรบเนี่ยมันก็ไม่พ้นพวก พนักงานต่างๆที่เขาทำงานอยู่บนเกาะนี้เนี่ยแหละครับผมและเมื่อสงครามมันต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมไอ้พลังงานถ่านหินน่ะมันก็จำเป็นแต่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีพนักงานแล้วไงล่ะแล้วถามว่าตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเขาจะไปเอาแรงงานการขุดถ่านหินมาจากไหนล่ะ มันก็ต้องมาจากพวกเชลยศึกชาวเกาหลีแล้วก็พวกจีนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ไปตีบวก2ประเทศเนี่ยแตกมาแล้วนะครับนั่นแหละญี่ปุ่นก็ตรงเข้าไปบุกในชาติจีนชาติเกาหลีนั้นไปกระตุกคนที่นั่นน่ะมาใช้กันเป็นแรงงานทาสเลยนะโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าไอ้คนที่เขาเอามาเนี่ยจะแก่เด็กกันมากเท่าไหร่อายุเท่าใดนะครับแต่ว่าต้องมาโดนใช้แรงงานหนักอย่างเดียวแล้วมันก็เป็นการใช้แรงงานหนักแบบไม่มีสวัสดิการอะไรให้ด้วยนะคือถึงแม้ว่าไอ้การเอาคนจีนคนเกาหลีมาทำงานที่เมืองแห่งนี้มันจะไม่ได้เลวร้ายเท่ากับตอนที่พวกนาซีไปลากชาวยิวเข้าไปในแคมป์กักกันนะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีสภาพการทำงานที่แบบถ้าเป็นเราๆในทุกวันนี้เราก็คงไม่อยากเข้าไปเหมือนกันนะ เนื่องจากว่าไอ้บรรยากาศของการเข้าไปขุดเหมืองถ่านหินแบบนี้นะข้างในตัวเหมืองเนี่ยเขาว่ากันว่ามันจะมีความร้อนอย่างมากนะครับผมคือร้อนได้ไปถึง 30-40 องศาเลยนะนี่คือมันแบบร้อนมากกว่าหน้าร้อนของเมืองไทยอีกนะและด้วยความที่ว่าไอ้เกาะถ่านหินเนี่ยมันอยู่กลางน้ำใช่ไหมครับมันก็จะมีพวกความชื้นต่างๆเนี่ยได้ถาโถมเข้ามายังเกาะอย่างมากมายเลยรวมถึงความชื้นเนี่ยก็ได้ไหลลงไปในตัวเหมืองด้วยนะครับผมก็เลยทำให้นอกจากที่คนในเหมืองเนี่ยเขาจะร้อนแล้วนะครับเขาก็ต้องรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกเนื่องจากความชื้นที่มันมีอย่างหนาแน่นมากอ่ะซึ่งถ้าหากเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะก็ให้เรานึกภาพตอนที่เราได้เข้าไปอาบน้ำในห้องที่มีน้ำร้อนแต่ว่าห้องน้ำอะไรเนี่ยมันปิดหน้าต่างหมดเลยนะครับและไอน้ำเนี่ยมันก็ได้ขึ้นมาขโมงโฉงเฉงจนกระทั่งเวลาเราจะสูดลมหายใจเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอากาศมันแน่นมากสูดอากาศเข้าไปแล้วมันไม่เข้าปอดนั่นแหละครับมันคืออารมณ์ที่คนงานเหมืองเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเข้าไปรับรู้อยู่ทุกวันนะซึ่งนี่นะเรายังไม่ได้รวมถึงเรื่องราวของการที่คนงานเหมืองครับเขาจะต้องมุดไปในที่เล็กๆแคบๆแล้วก็ได้มีประสบการณ์กับเรื่อง กำแพงของเหมืองหินที่ได้ถล่มลงมาทับเขาตายคารูอะไรของเหมืองมากนะครับผมที่พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเสร็จเนี่ยคนญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีการนำแอบเอาซากศพของคนเหล่านี้ไปกำจัดทิ้งโดยไม่ให้พวกแรงงานทาสเหล่านั้นเนี่ยได้รู้ก่อนด้วยนะครับผมคือเอาจริงๆพวกเขาก็รู้แหละแต่เขาทำอะไรไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันก็คงจะไม่มีคนที่รอดชีวิตเนี่ยเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้กับพวกเราฟังหรอกแล้วถามว่าเขารู้ได้ยังไงนะครับว่าวันไหนเนี่ยมันจะมีคนตายมากน้อยเท่าไหร่เขาก็บอกว่า ไอ้ข้างๆเกาะ Gunkanjima เนี่ยมันจะมีอีกเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งที่ชื่อว่านากาโนะชิมะนะครับผมซึ่งมันจะเป็นเกาะที่เขาได้ตั้งเอาเตาฌาปนกิจนะไว้บนนั้นเลยนะครับก็คือพอมีใครตายเสร็จในเมืองนี้ใช่ไหมเขาก็จะแอบนำเอาศพเหล่านั้นเนี่ย ขึ้นเรือแล้วก็ขนย้ายยังไปยังเกาะฌาปนกิจนั้นนะครับหลังจากนั้นก็เอาไปเผากันเลยที่ถ้าหากวันไหนไม่ได้ควันดำเยอะมากนะครับมันก็หมายความว่ามันมีคนที่ตายในวันก่อนหน้านั้นน่ะมาเยอะมากเลยควันก็เลยแบบขโมงโฉงเฉงไงล่ะซึ่งนั่นแหละครับด้วยเหตุผลถึงความโหดร้ายแบบนี้ที่คนญี่ปุ่นได้ปฏิบัติต่อแรงงานทาสทั้งเกาหลีแล้วก็จีนนะครับผมมันก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมพวกเกาหลีกับจีนเนี่ยเขาถึงได้เดือดร้อนกันมากมาคัดค้านให้ญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถนำเอาสถานที่เนี้ยได้ขึ้นเป็นมรดกโลกยูเนสโกกันได้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆมันจะมีการทำข้อตกลงระหว่าง พวกเกาหลีกับญี่ปุ่นอะไรด้วยนะว่าโอเคแหละญี่ปุ่นก็สามารถเอาไอสถานที่แห่งเนี้ยไปขึ้นทะเบียนเป็นยูเนสโกเป็นมรดกโลกได้นะแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจำเป็นจะต้องเขียนประวัติศาสตร์ความโหดร้ายที่ญี่ปุ่นได้มาทำอะไรเอาไว้กับคนเกาหลีอยู่ไปในนั้นด้วยนะครับผมซึ่งถามว่าญี่ปุ่นเขาทำไหมนะครับตลอดเวลาก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงอะไรตลอดเวลาเลยนะคืออาจจะเขียนประวัติอะไรใส่เข้าไปว่ามีการนำเอาคนเกาหลีมาใช้งานที่เนี่ยแต่ก็เป็นการใช้งานแบบถูกกฎหมายนะนั่นแหละครับเกาหลีตอนนั้นก็เลยไม่ปลื้มกันเลยหลังๆมาญี่ปุ่นก็เลยได้ปรับเปลี่ยนครับคือเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของไอ้เกาะเนี่ยให้เป็น2ภาษาคือมีภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษที่เนื้อหาก็ต่างกันนะครับผมซึ่งไอ้ช่วงที่มันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยญี่ปุ่นก็จะเล่าเรื่องทุกอย่างเลยที่ญี่ปุ่นได้ไปทำโหดร้ายอะไรกับคนเกาหลีคนจีนมานะครับผมแต่ไม่มีซับไตเติลให้อ่านครับผมก็คือคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ภาษาอังกฤษไม่เป็นใช่ไหมญี่ปุ่นก็แบบโอเคอย่างน้อยเขาก็ปิดประวัติศาสตร์อัน dark ๆเนี่ยไม่ให้กับคนในประเทศข้ารู้ก็แล้วกันนะครับผมคือเรียกได้ว่าญี่ปุ่นก็ใช้ลูกเล่นทางภาษานั้นแทนนะครับว่าแต่เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องเล่าถึงหญิงใจเปลี่ยวคนหนึ่งที่เขาเนี่ยได้ไปติดเกาะกับผู้ชายราวๆ30กว่าคนเลยไหมครับผมที่แบบติดเกาะอยู่นานมากแล้วเพื่อนๆคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาจะโดนอะไรกันนะครับผมหลายๆคนเนี่ยเริ่มคิดไปในทางที่ไม่ดีกันแล้วใช่ไหมครับผมที่จะอยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็ลิงก์ของเรื่องนี้เนี่ยก็แปะเอาไว้อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าหากใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย